ศพไม่เน่าแห่งสยาม ตำนานความศักดิ์สิทธิ์เหนือกาลเวลา ร่างที่ไร้ลมหายใจ แต่ไม่ยอมสลาย เมื่อความตายไม่ใช่จุดจบ แต่กลายเป็นเครื่องยืนยันของความดี เสียงขลุ่ยไทยดังแผ่วคลอ เสียงระฆังวัดดังกังวาน ภาพของร่างพระสงฆ์ในโลงแก้ว ปรากฏกลางแสงอ่อนของเทียน ผู้คนยืนสงบนิ่ง บางคนพนมมือ บางคนหลับตา เพราะเบื้องหน้าของพวกเขา คือสิ่งที่เหนือคำอธิบายของมนุษย์ ศพไม่เน่าแห่งสยาม บทนำ เมื่อความตายไม่สิ้นสุดที่ความตาย ในทุกยุคของประวัติศาสตร์สยาม มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับศพไม่เน่า ตั้งแต่ร่างของพระเกจิผู้ทรงศีล ไปจนถึงบุคคลสำคัญทางศาสนา ที่หลังจากละสังขารแล้ว ร่างกลับไม่เปื่อย ไม่เน่า บางองค์ผ่านมากว่า100 ปี แต่ยังอยู่ในสภาพสงบ นุ่มนวล เหมือนเพิ่งสิ้นใจไปเมื่อวาน สิ่งเหล่านี้ทำให้คนไทยจำนวนมากเชื่อว่า ความดีย่อมไม่สลายไปพร้อมร่างกาย สำหรับโลกตะวันตก ร่างไม่เน่าคือสิ่งประหลาดทางชีววิทยา แต่สำหรับสยาม มันคือหลักฐานของบารมี คือสิ่งยืนยันว่า พระอรหันต์ยังมีอยู่จริง บทที่ 1 ความเชื่อเรื่องศพไม่เน่าในวัฒนธรรมสยาม ความเชื่อเรื่องศพไม่เน่าไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในศาสนาพุทธ แต่เป็นรากที่สืบทอดมาจากความเชื่อดั้งเดิมของมนุษย์ ตั้งแต่ยุคก่อนพุทธกาล ในสยามโบราณ มีความเชื่อเรื่องวิญญาณสูงส่ง ผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ จะไม่ถูกธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ย่อยสลาย เพราะร่างกายของท่านคือภาชนะของบุญ ผู้ที่รักษาศีลจนจิตบริสุทธิ์ ธาตุทั้งสี่จะไม่กล้ากลืนกินร่างของท่าน พระธรรมปิฎกสมัยอยุธยาในพุทธศาสนา ในพุทธศาสนาเองก็มีบันทึกเรื่องพระสรีระไม่เน่า ของพระอรหันต์ผู้มีบารมีสูง เช่น พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ และต่อมาความเชื่อนี้ได้ถูกสืบต่อมาในดินแดนสุวรรณภูมิ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย ชาวบ้านไทยเชื่อว่า ศพไม่เน่า คือร่างของผู้ที่ไม่ติดกิเลส และเป็นสัญญาณว่าท่านได้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร บทที่2ศพไม่เน่าที่เก่าแก่ที่สุดในแผ่นดินสยาม เมื่อเราย้อนกลับไปในสมัยสุโขทัยและอยุธยา มีบันทึกเก่าแก่ที่กล่าวถึงร่างศักดิ์สิทธิ์หลายกรณี หนึ่งในนั้นคือเรื่องของพระครูบาเขมะ พระผู้มีชื่อเสียงในแถบลุ่มแม่น้ำยม หลังจากละสังขารแล้ว7 วัน ชาวบ้านนำร่างท่านมาทำพิธีฌาปนกิจ แต่เมื่อเปิดผ้าออก กลับพบว่าร่างยังนุ่มและหอมกลิ่นจันทร์ อีกตำนานหนึ่ง กล่าวถึงพระสงฆ์ในถ้ำเขาชัยสน แถบภาคใต้ของสยามว่า ท่านนั่งสมาธิจนดับจิต และเมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ผู้คนพบร่างของท่านยังอยู่ในท่านั่ง ไม่มีการเน่าเปื่อย มีแต่ผิวแห้งคล้ายทองคำ ในพงศาวดารอยุธยา มีบันทึกว่า ร่างของพระมอญผู้ทรงศีลรูปหนึ่ง อยู่ได้3 เดือน มิได้มีกลิ่น มิได้เน่า กรณีเหล่านี้เป็นหลักฐานว่า ความเชื่อเรื่องศพไม่เน่า ฝังรากในสังคมไทยมานานกว่าหลายร้อยปี และถูกยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของพระผู้มีบารมี
บทที่ 3 เมื่อวิทยาศาสตร์พบกับศรัทธา ในยุคปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ได้เข้ามาศึกษาปรากฏการณ์นี้ และพบว่าการไม่เน่าของร่างกายมีเหตุผลทางธรรมชาติหลายประการ เช่นสภาพแวดล้อมที่เย็นและแห้ง ดินหรืออากาศที่มีสารฆ่าเชื้อ หรือแม้แต่การบำรุงร่างกายด้วยสมุนไพรที่ช่วยรักษาสภาพเนื้อเยื่อ บางกรณี เช่น ร่างพระเกจิในทั่งหรือในโลงแก้ว อยู่ในสภาวะอากาศปิดทำให้ชะลอการย่อยสลาย อย่างไรก็ตาม แม้วิทยาศาสตร์จะอธิบายได้บางส่วน แต่ไม่อาจอธิบายพลังแห่งศรัทธาที่ผู้คนสัมผัสได้ เพราะเมื่อผู้ศรัทธาเห็นร่างที่ไม่เน่า หัวใจของเขาไม่ได้ตั้งคำถามว่าทำไม แต่ถามว่าท่านมีบุญเพียงใดถึงอยู่เหนือกาลเวลา บทที่ 4 พระเกจิแห่งยุค ศพไม่เน่าในรัตนโกสินทร์ ศพไม่เน่าคือร่างที่ธรรมะยังคงหายใจอยู่ ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนปลาย เมื่อโลกเริ่มหมุนเร็วขึ้น วิทยาศาสตร์เริ่มอธิบายทุกสิ่ง ผู้คนก็ยิ่งแสวงหาสิ่งที่เหนือคำอธิบาย และสิ่งนั้นคือความศักดิ์สิทธิ์ที่จับต้องได้ ในห้องแก้วของวัดต่างๆ ทั่วประเทศ มีร่างของพระเกจิที่ไม่ยอมสลาย ราวกับธรรมะของท่านยังคงดำรงอยู่ในร่างนั้น แม้เวลาผ่านไปนับสิบนับร้อยปี 1. หลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระผู้เปิดประตูธรรมกาย เสียงระฆังดังแว่วท่ามกลางความสงบของวัดปากน้ำ ภายในห้องแก้วบนฐานสูง มีโลงแก้วใสเรียงอยู่กลางแสงไฟนวลอ่อน ร่างของพระมงคลเทพมุนี หรือที่คนไทยรู้จักในนามหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ นอนอยู่ในอิริยาบถสงบ ผิวพรรณคล้ายทองแดงอมชมพู หลังจากท่านละสังขารในปีพ.ศ. 2509 เวลาผ่านไปหลายสิบปี ร่างยังคงสมบูรณ์ ไม่มีร่องรอยของการเปื่อยหรือกลิ่นเน่า ผู้คนทั่วประเทศหลั่งไหลมากราบ เพราะเชื่อว่าท่านคือผู้บุกเบิกวิชาธรรมกาย ผู้เข้าถึงธรรมะภายใน อันเป็นหัวใจของพุทธศาสนา หลายคนเชื่อว่าร่างของท่านยังคงสงบอยู่ในสมาธิ และยังทำงานทางธรรมแม้สิ้นลมหายใจไปแล้ว ในมุมของวิทยาศาสตร์ ร่างอาจได้รับการเก็บรักษาอย่างดี แต่ในมุมของศรัทธา มันคือร่างที่ยังมีชีวิตทางธรรม ท่านยังอยู่เพียงแต่เปลี่ยนสถานะจากโลกธรรมสู่โลกธรรมะ พระลูกศิษย์รุ่นแรกของวัดปากน้ำ 2. หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ผู้เหยียบทะเลจืด เรื่องราวของหลวงพ่อทวดเป็นตำนานที่เก่าแก่กว่ารัตนโกสินทร์ แต่ในยุคนี้ชื่อของท่านกลับดังขึ้นอีกครั้ง เพราะเป็นสัญลักษณ์ของพระผู้ไม่ไหม้ไม่เน่า ตามตำนานกล่าวว่าเมื่อท่านสิ้นชีพ ไฟไม่อาจเผาร่างของท่านได้ เถ้ากระดูกที่เหลือกลายเป็นผงสีขาวนวลที่ภายหลังถูกนำมาเป็นมวลสารสร้างพระเครื่องรุ่นแรกๆของไทย แม้ตำนานจะเต็มไปด้วยสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่สิ่งที่แน่นอนคือศรัทธาของผู้คนทำให้ชื่อของท่านกลายเป็นพระเกจิที่คนไทยศรัทธามากที่สุดตลอดกาล ในภาคใต้ทุกหมู่บ้านแทบไม่มีบ้านไหนที่ไม่มีพระหลวงพ่อทวด และทุกคนต่างพูดเหมือนกันว่า ท่านไม่ตาย ท่านเพียงกลับไปดูแลโลกอีกด้าน
3. พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ผู้ที่ความสงบคือร่างอมตะ ในโลกของพระสายกรรมฐาน พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต คือเสาหลักแห่งยุค ท่านเป็นศิษย์ผู้สืบต่อสายพระป่าในภาคอีสาน ถือศีลอย่างเคร่งครัด ดำรงตนด้วยความสงบ เมื่อท่านละสังขารในปีพ.ศ.
1992 ร่างของท่านไม่เน่าเปื่อย แต่ค่อยๆแห้งในท่านั่งขัดสมาธิ เหมือนรูปปั้นทองแดงที่มีชีวิต ลูกศิษย์จำนวนมากเล่าว่า ขณะที่ท่านยังมีชีวิต ท่านสามารถเข้าสมาธิได้ลึกจนไม่หายใจ และเมื่อสิ้นชีพ ร่างก็ยังคงอยู่ในท่าเดิม ทุกวันนี้ร่างของพระอาจารย์มั่น ยังคงถูกเก็บรักษาไว้ที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พระป่าและผู้แสวงธรรมจากทั่วโลก เดินทางมากราบไม่ขาดสาย ร่างของท่านไม่เน่า เพราะท่านไม่เคยปล่อยใจให้เน่า พระอาจารย์ฝันอาจารโรกล่าวไว้ 4. หลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ พระแห่งมหาชน ต่างจากพระเกจิรูปอื่นๆที่ร่างถูกเก็บไว้ในโลงแก้ว หลวงพ่อคูณกลับเลือกเส้นทางตรงข้าม ก่อนละสังขารท่านสั่งไว้ชัดเจนว่า เมื่อข้าพระเจ้าตาย อย่าตั้งศพ อย่าทำรูปหล่อ ให้เผาเลย เพื่อจะได้ไม่เป็นภาระ แต่เมื่อร่างของท่านถูกเก็บรักษาไว้ก่อนพิธีฌาปนกิจ แพทย์และพระลูกศิษย์ต่างประหลาดใจ ร่างของท่านไม่มีกลิ่น ไม่มีร่องรอยของการเปื่อย แม้เวลาผ่านไปนานหลายวัน ผู้คนจึงเชื่อว่า แม้ร่างของท่านจะถูกเผาไปในที่สุด แต่จิตของท่านยังคงอยู่เหนือกาลเวลา หลวงพ่อคูณคือสัญลักษณ์ของพระเกจิ ที่ไม่ต้องมีศพไม่เน่า แต่ศรัทธาของผู้คนก็ทำให้ท่านไม่ตายในความทรงจำ 5. หลวงพ่อคำและหลวงพ่อเกษมเขมโก ผู้เงียบสงบในศรัทธา ในวัดเล็กๆแถบภาคเหนือ มีร่างของพระสงฆ์ที่ยังคงสมบูรณ์อยู่ในโลงแก้ว บางองค์ถูกเก็บไว้มากว่า 40 ปี ไม่มีการใช้สารเคมี ไม่มีการดอง มีเพียงกลีบดอกไม้แห้ง และผ้าเหลืองคลุมร่าง พระเกจิเหล่านี้ไม่ใช่ผู้มีชื่อเสียงระดับประเทศ แต่ในท้องถิ่นท่านคือศูนย์กลางของศรัทธา ทุกปีจะมีผู้คนมาปัดฝุ่นโลง เปลี่ยนดอกไม้ใหม่ และจุดธูปกราบเงียบๆ ไม่มีเสียงโฆษณา ไม่มีพิธีใหญ่โต แต่ทุกคนพูดเหมือนกันว่า หลวงพ่อยังอยู่ นี่คือศพไม่เน่าที่เงียบที่สุด แต่กลับมีพลังมากที่สุด เพราะมันแสดงให้เห็นว่า ความดีไม่ต้องมีชื่อเสียงก็ศักดิ์สิทธิ์ได้ บทที่ 5 ความศักดิ์สิทธิ์เหนือกาลเวลา ทุกวันนี้ทั่วประเทศไทย มีร่างไม่เน่าของพระสงฆ์และบุคคลผู้ทรงศีลมากกว่า 200 แห่ง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใด เมื่อผู้คนเดินเข้าไปกราบ ต่างสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง ความสงบ ความเย็น และความอ่อนโยน บรรยากาศในโลงแก้ว ไม่ใช่ความน่ากลัวของความตาย แต่คือความงามของการอยู่เหนือมัน หลายคนกราบไหว้แล้ว ร้องไห้ บางคนบอกว่า เหมือนท่านยังมองกลับมา และบางคนเชื่อว่า เมื่อได้เห็นด้วยตา จิตใจจะอ่อนโยนลง เหมือนเข้าใกล้ความจริงของชีวิต บทที่ 6 เมื่อศรัทธาอยู่เหนือความเข้าใจ ในยุคที่ผู้คนเชื่อในวิทยาศาสตร์ มากกว่าเรื่องเหนือธรรมชาติ คำถามหนึ่งยังคงอยู่ ศพไม่เน่า คือเรื่องจริงหรือคือความเชื่อ แต่ในสังคมสยามคำตอบนั้นไม่สำคัญ เพราะไม่ว่ามันจะเป็นผลของสภาพแวดล้อมหรือปาฏิหาริย์สิ่งที่ศพเหล่านั้นทำได้คือ เตือนใจ เตือนว่าร่างกายของเราไม่ยั่งยืน แต่ความดี ความศรัทธา และเมตตาคงอยู่ได้เหนือกาลเวลา บางทีปาฏิหาริย์ที่แท้จริง อาจไม่ใช่ร่างที่ไม่เน่า แต่คือหัวใจของคนที่ไม่ยอมให้ศรัทธาตายไปพร้อมกาลเวลา บทสรุปศรัทธาที่ไม่สลาย ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ในร่างกาย แต่อยู่ในใจของผู้กราบ ร่างที่ไม่เน่าอาจเป็นเพียงกาย แต่ศรัทธาที่ไม่เน่า คือพลังของแผ่นดินนี้ กายดับ แต่ศรัทธาไม่เคยเน่าเปื่อย